สวัสดีค่ะ ราคาทองวันนี้ สิบเอ็ด มิถุนายน หกเจ็ด ปรับขึ้น สอง วันติด ใครสนรีบเลย เทียบราคาวานนี้ ราคาทองวันนี้สมาคมค้าทองคำปรับขึ้น สอง วันติด ใครสนอยู่รีบเลย เทียบราคาปิดวันนี้ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาทองรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองคำประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกเจ็ด ปรับขึ้น ห้าสิบ บาท เปรียบเทียบกับราคาปิดของวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาโดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ บาท ตามข้อมูลล่าสุดจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำเมื่อเวลา เก้านาฬิกาเจ็ดนาทีที่ผ่านมา ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศรับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ ขายออก สี่หมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตามประกาศครั้งที่หนึ่ง ด้านราคาทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่บาทละ สามหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบห้าจุดศูนย์สี่ บาท ส่วนราคาขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ บาท ทั้งนี้ในส่วนของราคาทองคำโลกโกลสปอตอยู่ที่ระดับ สองพันสามร้อยสองจุดห้า เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ สรุปราคาทองคำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกเจ็ด ประกาศครั้งที่หนึ่ง ทองแท่ง รับซื้อบาทละ สี่หมื่นห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สามหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบห้าจุดศูนย์สี่ บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ บาท ขอบคุณข่าวสดค่ะ